สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ Bumper to Bumper อีกครั้งครับผมวันนี้ฮะเราอยู่กับรถยนต์ Nissan Kicks e-Power นะครับ Nissan Kicks e-Power นะครับเรียกได้ว่าอยู่ในตลาดบ้านเรามานานมากแล้วนะครับไป segment ของ บี เอ็กซ์ ยู วี นะครับล่าสุดครับในงาน Motor Expo นะครับเขาได้ปล่อยตัว เขาเรียกได้ว่าตัวตกแต่งพิเศษออกมาให้กับ เพื่อนๆและลูกค้าชาวไทยนะครับได้มีตัวเลือกมากเพิ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็กับตัวที่ชื่อว่า Nissan Kicks e-Power Sky Edition Sky Edition แตกต่างกับตัว Nissan Kicks ธรรมดาอย่างไร เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ กับ Sky Edition ว่า มันมีอะไรเพิ่มเติมมาให้เราบ้าง และข้อดีของ e-POWER คืออะไร ราคาชุดแต่งทั้งหมด เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่เพิ่มจากรุ่นก่อนหน้าประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เรามาดูว่า สองหมื่นห้าพัน บาทที่เราต้องจ่ายเพิ่มจากตัวรุ่นก่อนหน้า ที่จะมาอัปเกรดมาเป็นรุ่น Sky Edition เนี่ยมันจะคุ้มค่าเงิน สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปครับเพื่อนๆครับ และนี่ครับเพื่อนๆครับที่อยู่ด้านหน้าผมนี่ก็คือเจ้า Nissan Kicks Sky Edition นะครับตัวรุ่นตกแต่งพิเศษรุ่นใหม่ล่าสุดของทางนิสสันเขานะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเพิ่มจากรุ่น วี แอล นะครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเรามาดูกันว่าเราได้อะไรจาก สองหมื่นห้าพัน บาทนี้บ้างนะครับผม แน่นอนครับ Nissan Kicks Sky Edition นะครับมาพร้อมชุดตกแต่ง พิเศษนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับมาให้เรานะครับเป็นวัสดุแบบดำเงานะครับผม นะครับหนึ่งชิ้นนะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่ด้านข้างนะครับผมนี่ นะครับมีด้านข้างมาให้นะครับ นะครับ นะที่สำคัญก็คือเจ้า ล้อแม็กนะครับขอบ สิบเจ็ดนิ้วนะครับ ขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ลายนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยกว่า ลายปกตินะครับลายลายปกติก็จะเป็นแบบนี้ พอดีมันมีรุ่น วี แอล จอดอยู่นะครับสีเหลือง นี่ลายปกติเป็นแบบนี้นะครับ Sky Edition ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ คือ Nissan Kicks เนี่ยเขามีรุ่นตกแต่งมารุ่นหนึ่งแล้วก่อนหน้าเจ้า Sky Edition เนี่ย นะครับมาก่อนหน้าแล้วแต่นั้นเขาบวกเพิ่มประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับแต่อันนี้บวกเพิ่มแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็เป็นตัวล่าสุดเลย นะครับผมเรามาดูกันต่อนะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์ข้างๆนะครับ เป็นสีขาว ดูเข้ากับตัวรถได้ทีเดียวนะครับผมแล้วก็เขียนว่า Sky Edition นะครับผม กระจกข้าง เป็นสีนะครับ สีขาว นะครับ หลังคาไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์นะครับ หลังคาเป็นสีขาวเลยนะครับทำเป็นสีขาวเลย นะครับ น่าเสียดายที่ไม่มีซันรูฟมาให้นะครับผมนะ นอกจากนี้นะครับ ยังมีสปอยเลอร์ตัวนี้มาให้ด้วย สวยงามเข้ารูปมากทีเดียวนะครับ นี่ตัวนี้เลย สวยงามเข้ารูปมากทีเดียวนะฮะ ไฟเบรกตัวที่สามอยู่ตรงนี้นะ ไม่จำเป็นต้องอยู่สปอยเลอร์นะครับผมนะ shark fin มีมาให้อยู่แล้วนะครับผม ด้านหลัง มาพร้อม สเกิร์ตด้านหลัง พร้อม diffuser นะครับ ในแบบดำเงานะครับ แล้วก็สีใหม่ สีน้ำเงินหลังคาขาวนะครับ สีน้ำเงินหลังคาขาวเนี่ยเป็นสีที่ เขาผลิตส่งออกญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะเขาผลิตส่งออกญี่ปุ่นนะอ๋อ ลืมไปนี่มีชุดแต่งมีชุดนี้มาด้วยมีชุดนี้มาให้ด้วยนะครับทำให้ตัวรถด้านข้างเนี่ยดูมี มิติมากยิ่งขึ้นนะครับดูมีอะไรอะไรมากยิ่งขึ้นผมชอบนะน้ำเงินหลังคาขาว สวยงามมากทีเดียวโดยรวมจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Nissan Kicks Sky Edition นะครับด้านนอก ที่เขาใส่มาให้โดยรวมแล้วเนี่ยชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยที่เขาใส่มาให้เนี่ย ประมาณ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับแต่เขาเพิ่ม ราคาขึ้นเพียงแค่เพียง สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถือว่า คุ้มทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากใช้รถยนต์นิสสัน คิกอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าเทคโนโลยี e-POWER มันดีอย่างไรแล้วนิสสัน Kicks มีจุดเด่นตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเล่าฟังในรถดีกว่าเราเดินดูรอบคันกันมาแล้วนะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Nissan Kicks Sky Edition คันนี้นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนหน้าบ้างนะครับผมทีนี้เรามาอยู่กันที่ภายในนะครับภายในเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเทคโนโลยี e-POWER อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับว่ามันมีดีตรงไหนนะครับและ Nissan Kicks มีดีอะไรทำไมถึง ต้องตัดสินใจเลือก Nissan Kicks เอาอย่างนี้ครับเพื่อนๆ Nissan Kicks ครับเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า e-POWER e-POWER ก็คืออะไร e-POWER คือ ระบบไฮบริดรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผมแต่เพียงแต่ว่า นะครับ ของ e-POWER เนี่ย เขามีเครื่องยนต์เอาไว้ เพื่อปั่นไฟเท่านั้น ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าครับ เครื่องยนต์ไม่มีหน้าที่ขับเคลื่อนครับเครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นไฟเท่านั้น ง่ายๆเลยเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้น มันทำให้อะไรครับมันทำให้ Nissan Kicks มีอัตราเร่ง รอบต้น ที่ดีกว่าเครื่องยนต์ไฮบริดทั่วไป นะครับดีกว่าไฮบริดทั่วไปคือออกตัวด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับออกตัวด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเราเร่งเครื่อง อย่างเราเดินทางต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเนาะ ระบบไฟมันก็จะหมดไปประเด็นแบตมันจะหมดไปถูกไหมเครื่องก็จะสตาร์ทและปั่นไฟเข้ามา สู่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือระบบความทำงานคร่าวๆของเจ้า e-POWER นะ มันดีตรงที่ว่ามันประหยัดน้ำมันหนึ่งประหยัดน้ำมันไหมถามว่าในเมืองประหยัดไหมประหยัดครับประหยัดแน่นอนถ้าขับขี่ในเมืองแต่ถ้าต่างจังหวัด คงจะไม่ประหยัดเท่ากับที่ใจเพื่อนๆคิดเอาไว้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเราใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูง เมื่อเราใช้รอบเครื่องยนต์สูงนะแน่นอนฮะเครื่องยนต์ต้องต้องปั่นแบตมันต้องหมดถูกไหมไฟฟ้ามันหมดอยู่แล้ว เครื่องยนต์มันต้องปั่นไฟทำงานตลอดเวลาเพื่อเติมไฟให้กับแบตเตอรี่เพื่อไปดัน ไปดันมอเตอร์ให้ขับเคลื่อน ไปได้นั่นเองนะครับผม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Nissan Kicks เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือ One Pedal นะครับ แรกๆเพื่อนๆอาจจะรำคาญกับไอ้ One Pedal เนี่ยนะเพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยเคยชินเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเพื่อนๆขับไปสักพักหนึ่งเพื่อนๆจะติดใจกับ One Pedal อันนี้ ยิ่งขับขี่ในเมืองนะครับที่การจราจรคับคั่งหนาแน่นนะฮะ Nissan Kicks คันนี้นะฮะ ขับไปนะ ยกขาออกจากแป้นคันเร่งรถชะลอเบรกเอง เหยียบคันเร่งต่อ เดินต่อได้รถคันหน้าชะลอยกยกขาออกจากคันเร่ง นิดนึงรถชะลอให้เอง เราไม่ต้องสลับขาไปมาระหว่างเบรกกับคันเร่งนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ชินแล้วระบบนี้ผมบอกเลยนะว่าเพื่อนๆจะติดใจมากนะครับอันนี้ นอกจากนี้ครับเขายังมีกล้อง Around View สามร้อยหกสิบองศาแน่นอนครับตัว วี แอล เขาจะมีกล้อง Around View มาให้อยู่แล้วนะฮะ สามร้อยตัว วี แอล เขามีอยู่แล้วนะฮะตัวนี้เป็น Sky Edition ที่ เป็นชุดแต่งแต่งพิเศษที่มันเอาตัว วี แอล มาตกแต่งนะครับผม ก็จะมีกล้อง Around View มาให้นะครับสามอันนี้เรียกได้ว่า เหนือเหนือกว่าคู่แข่งบางเจ้าที่ยังไม่มี นะครับ ตัวหน้าจอตัววัสดุภายในที่ให้มานะครับอ๋อตรงนี้เป็น เขียนว่า Nissan Kicks ด้วยนะตรงนี้นะครับด้านข้าง วัสดุภายในที่ให้มาผมมองว่า มัน สวยนะผมว่าดีไซน์ดีนะครับผมผมก็ชอบนะครับชอบชอบใน ชอบในเรื่องการดีไซน์ที่มันดู เรียบง่ายแต่ดูมีอะไรของของทางนิสสันนะเนาะนะแล้วก็เก็บ detail เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ไอ้ตรงนี้ไม่ได้อ๋อมีไฟนะครับนะครับมีไฟทั้งสองด้านนะครับตรงนี้ที่บังแดดนะครับมีไฟทั้งสองด้านตรงกระจกมองหลังเนี่ย อันนี้เขาก็ option เขาใส่มาให้เต็มทีเดียวนะครับดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็จะเป็นกล้องกล้องถอยหลังกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังให้เราเห็น เห็นวิวด้านหลังนะครับได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ นะอันนี้ก็เป็นปกติไปนะครับผม ในกรณีที่เราขนของบัง บังกระจกมองหลังบังกระจกมองหลังทั้งหมดของเราเต็ม นะครับเราก็โยกไปด้านหน้าเราก็จะสามารถใช้กระจกมองหลังได้อย่าง สบายๆนะครับผมอันนี้ดีนะครับอันนี้ดีเทคโนโลยีนะครับพวกความปลอดภัยต่างๆนะครับอัดมาให้อย่างเต็มเหยียบเพื่อนๆคงรู้กันอยู่แล้วนะครับตัวท็อปนี้มี Ambient Light มาให้ด้วยนะครับผม นะฮะ ก็โดยคร่าวๆจะประมาณนี้แต่ที่สำคัญที่ผมจะพูดถึงนะครับ แบบนี้ฮะเพื่อนๆ ราคาดีกว่า พูดถึงราคาก่อนนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ราคานะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Kicks e-Power นะครับ ตัวเริ่มต้นของเขานะครับ จะเป็นรุ่น S นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ถัดลงมานะครับ เป็นรุ่นถัดถัดขึ้นไปครับ เป็นรุ่น E นะครับ ในราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัว V นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัว วี แอล หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านสี่สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว วี แอล นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ Sky Edition นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาทนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้อยากจับจองเป็นเจ้าของ Nissan Kicks นะครับอ่าโปรโมชั่นกลางเขามีให้อยู่แล้วนะครับ มีอ่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือก็จะเป็นดอกเบี้ยราคาพิเศษที่มีให้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Nissan Kicks นะครับผมแต่ ผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ ตาม dealer หรือตามโชว์รูมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปคุยกับเขาดีๆนะเว้ยเพื่อนๆ มันจะมีไอ้โปรโมชั่นอย่างนี้เพื่อนๆ ส่วนลดเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาทเลยทีเดียว นะครับผม คือ dealer เขาต้องการ ผมเข้าใจบาง dealer เขาต้องการยอดขายยอดจำหน่ายเพื่อไปเอา incentive เข้าใจไหมฮะ ต้องการดันรถออกไปให้ได้เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเขาถึงมี มีแคมเปญแบบนี้ออกมานะครับ เป็นส่วนลดเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถึง สองแสน บาทนะครับผม ซึ่งอันเนี้ย คนส่วนมากก็จะได้ส่วนลดอันนี้มาถูกไหมฮะ ก็เอามาซับดาว มันเหมาะสำหรับใคร มันเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ต้องการจ่ายเงินดาวเยอะนะครับ เอาส่วนลดเงินสดอันเนี้ยไปซับดาว นะครับ ซับดาวได้มาสองแสนซับดาวไปสองแสนเลยนะครับซับดาวไปสองแสนเลย ไม่ต้องดาวนะครับ แล้วก็คิดมา แต่ ดอกเบี้ย จะราดอกเบี้ยจะราคาสูงกว่าโปรโมชั่นกลาง โปรโมชั่นกลางดอกเบี้ยราคาถูกกว่านะครับ ผ่อนผ่อนต่อเดือนอาจจะน้อยกว่า เพราะว่าดอกเบี้ยถูกกว่า แต่ ต้องมีเงินดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเงินดาวน์ไม่ไม่ไม่อยากได้เงินดาวน์ ไม่ไม่มีเงินดาวน์อ่ะไม่อยากดาวน์ใช้เงินสดได้ดาวน์เยอะ เอาส่วนลดเงินสด ไปคุยกับ dealer ดีๆนะครับไปคุยกับ dealer ดีๆอาจคุณอาจจะได้ถึง สองแสน บาทนะครับเอามาเป็นดาวน์เป็นซับดาวน์ไปนะครับเอาดอกเบี้ยมาผ่อนกี่ปีนะครับ ระยะเวลาเท่านี้นะครับ เผลอๆนะเพื่อนๆคือมันมันผ่อนต่อเดือนอะเท่ากันกับไอไอตัวดอกเบี้ยพิเศษนั่นแหละเผลอๆนะแพงกว่านิดหน่อย ซึ่งผมว่ามองว่าอ๋อตรงนี้มันก็โอเคสำหรับผู้บริโภคที่มีที่มีโปรโมชั่นที่หลากหลายในการเขาเรียกอะไรในการเลือกในเป็นตัวเลือกในการซื้อรถนิสสัน Kicks นะครับผม นะครับแต่ไอไอตัวส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาทเนี่ย มันเป็นส่วนลดที่ทาง dealer บาง dealer หรือหลายๆ dealer เขาจัดขึ้นมาเองมันอาจจะแตกต่างกันไปไม่ใช่เป็นโปรโมชั่นกลางจากทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับผมอันนี้เพื่อนๆต้องไปคุยที่ dealer หรือโชว์รูมใกล้บ้านท่านเอาเองคุยกับเซลล์ดีๆท่านอาจจะได้ margin จากเซลล์ที่เขาเก็บเอาไว้เขาจะอาจจะอยากปล่อยรถ อาจจะมีส่วนลดและของแถมให้เพื่อนๆอีก สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าอ้าวแล้วผมซื้อ ได้รถสองแสนแล้ว ผมอยากซื้อเงินสดล่ะคุยดีๆ อาจจะซื้อได้อันนี้คุ้ม นะครับส่วนลดสองแสน จ่ายเงินสดไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยแพงๆ อันนี้คุ้มนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยนั้นเพื่อนๆต้องไปเช็คดูในโปรโมชั่นนะครับใน Grand Prix Online แล้วก็มีโปรโมชั่นให้ดูนะครับ นะก็ลองติดตามนะครับลองใช้ดูนะครับกับ Nissan Kicks e-Power ผมว่ามันเป็นรถ เอส ยู วี บี เอส ยู วี ที่ น่าสนใจน่าใช้อีกหนึ่งรุ่น ที่ ขับสนุก เทคโนโลยีอัดมาให้อย่างเต็มคัน นะครับผมแล้วก็มีรูปทรง การออกแบบที่ไม่ได้เชยไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเลยนะครับ ก็ ลองดูฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับ บี เอช ยู วี นะครับ ในรถ segment นี้ที่กำลังมาแรงในประเทศไทย สำหรับในคลิปต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปชมรถอะไรนั้น คอยติดตามกับ Bumper to Bumper อ้อแล้วอย่าลืมครับ แอป CarBuddy นะครับแอปดีๆสำหรับคนรักรถนะครับโหลดกันเอาไว้ในมือถือนะครับผมสุดท้ายครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Bumper to Bumper ด้วยกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง เรานะครับผมในช่อง Grand Prix Online สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับลองไปดูนะฮะโปรโมชั่นนะฮะน่าสนใจทีเดียว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาทเลยทีเดียวนะจ๊ะ